เริ่มต้นจาก ความชอบนะครับก็คือผมค่อนข้างที่เป็นคน ชอบแล้วก็ชอบค้นหาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองครับไม่ว่าจะเดินทางไปต่างประเทศค้นหาเพื่อน มันจะได้เป็นการเปิดมุมมองให้เรา กว้างขึ้นครับสิ่งแรกก็เกิดจากความชอบของผมครับด้วยความส่วนตัวนะครับทริปแรกนี้ที่ผมมีโอกาสได้เดินทางถ้าในแนวของกิจกรรมนะครับก็จะเป็นการเดินทางไป มาเลเซียครับก็คือการเดินทางไปมาเลจากมหาลัยนะครับผมมีโอกาสได้ไปกับอาจารย์แล้วก็กับเพื่อนในคณะนะครับคือออกไปแล้วก็ออกไป ร่วมกิจกรรมเปิดแคมปัสใหม่ของ University Science มาเลเซียครับใช่ก็เลยไปก็มีโอกาสได้ไปหาเพื่อนไปหาประสบการณ์แล้วก็ไปดูเปิดมุมมองใหม่เกี่ยวกับมหาลัยนะต่างประเทศมากขึ้น ผมเป็นคนชอบเรียนภาษาอยู่แล้วนะฮะตั้งแต่เริ่มตอนปีหนึ่งเลยแล้วก็ หลังจากนั้นผมก็ได้เห็นข้อดีทางเกี่ยวกับภาษามากมายเช่นเราจะเปิดโลกทัศน์สิ่งสำคัญที่สุดของการติดต่อสื่อสารระหว่างคนกับคนก็คือภาษาเพราะฉะนั้นภาษาเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะฉะนั้นผมก็เลยพยายามเรียนภาษาเนี่ยให้มากขึ้นโดยจากการเริ่มจากภาษาอังกฤษภาษาจีนนะฮะโดยส่วนมากผมจะ โฟกัสไปทางภาษาอังกฤษมากกว่าเพราะภาษาอังกฤษมันจะกว้างกว่านะฮะในความคิดของผมเพราะฉะนั้นผมมีโอกาสได้เจอเพื่อนณตอนนั้นหรือว่าถึงปัจจุบันตอนนี้ผมมีโอกาสได้เจอเพื่อนมากมายได้เดินทางไปมากมายหลายๆที่ด้วยวิธีด้วยการใช้ภาษาที่ผมได้เรียนมา สาขา IBM นี้ช่วยให้ผมมีโอกาสได้เปิดโลกทัศน์กันมากมากมากขึ้นอย่างมากเพราะว่า ในปีที่ผมเรียนตอนปีการศึกษาที่2นะผมมีโอกาสได้ไปศึกษาแลกเปลี่ยนณประเทศมาเลเซียนะครับณที่นั่นผมมีโอกาสได้ไปเจอเพื่อนมากมายหลายประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นเกาหลีญี่ปุ่นบรูไนมาเลเซียอินโดนีเซียหรือว่า ทางฝั่งยุโรปก็ตามมีเพื่อนมากมายที่เข้ามาแล้วก็มาแลกเปลี่ยนด้วยกันทำกิจกรรมด้วยกันในประเทศมาเลเซียณเดือนนั้นณปีนั้นนะครับทำให้ผมได้เพื่อนจากที่นั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมเนี่ยมี contact มีเพื่อนทั่วโลกมากขึ้นครับเป็นสิ่งสำคัญมากของ IBM แล้ว IBM ก็จะมีการ เรียนเกี่ยวกับการนำเข้าส่งออกสินค้าซึ่งเป็นการรู้ว่าต่างประเทศเนี่ยถ้าเราทำงานเกี่ยวกับระหว่างประเทศเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้อะไรบ้าง มีการนำไปใช้บ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับซึ่งค่อนข้างที่จะช่วยผมได้ค่อนข้างมากเลยถึงณปัจจุบันนี้ โดยส่วนตัวแล้วโอ๊ตจะเป็นคนชอบดูหนังครับดูหนังมากดูหนังชอบดูหนังบ่อยมากดูเกือบทุกวันแต่หนังที่โอ๊ตจะดูนี่เป็นหนังเกี่ยวกับหนังภาษาอังกฤษนะครับพูดภาษาอังกฤษซับภาษาอังกฤษ อย่าดูหนังซับพูดภาษาไทยพูดภาษาอังกฤษแต่ซับไทยอย่างนั้นเราไม่ได้อะไรเพราะเราจะดูแต่ซับถูกต้องไหมครับแต่ถ้าเราดูหนังภาษาอังกฤษแล้วซับภาษาอังกฤษด้วยเนี่ยเราจะทำให้เราเนี่ยรู้คำศัพท์มากขึ้นแล้วก็เราถ้าสมมติโอเคไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรครับดูซ้ำใหม่ดูซ้ำใหม่อยู่นั่นจนเราเนี่ยสามารถเดาได้ว่าประโยคตรงนั้นอ่ะเขาสื่อถึงอะไรแล้วเราสามารถเดาคำศัพท์ได้แล้วเราจะรู้ได้มากกว่าด้วยตัวเองนี่คือเป็นวิธีที่โอ๊ตทำอยู่และปัจจุบันก็ทำอยู่และเคยทำมาก่อนครับ ผมประทับใจที่ ทุกทริปเลยนะครับผมคิดว่าการเดินทางคือการ ออกไปมองหาโลกกว้างผมประทับใจทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือภาษาหรือว่าประสบการณ์ ทุกสิ่งที่เราได้มีโอกาสออกไปจากบ้านเราเนี่ยเดินทางออกไปเริ่มจากการเดินทางมันเป็นความประทับใจของผมทุกอย่างเลยครับมันเป็นสิ่งที่แบบ เราอยู่แค่บ้านเราเราอยู่แค่ที่นี่เราไม่สามารถค้นหามันได้ครับนอกจากเราจะตัดสินใจแล้วก็เดินออกไปหามันเอง